สวัสดีครับ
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 เริ่มที่พี่ฮายก่อนเลยแล้วกันครับในฐานะ
ครับผม
คนนำ
อ่า <laughs>
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เลยครับเพื่อนไม่สนิท
อ่าที่มาที่ไปก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทเลยครับผมก็อ่าได้โจทย์มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหนัง
เออ ฮะ อืม
ก่อน แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นเพื่อนในแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยเอามาตีโจทย์ร่วมกับอ่าพี่ๆทีมอ่าผู้กำกับแล้วก็อ่าพี่กรณ์ที่ชวนไปอ่าช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคได้แบบไอเดียมา
อืม อ่า
เราก็เล่าเรื่องแบบตามหนังเลยอะไรเงี้ยพูดถึงอ่าความเป็นเพื่อนในวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่สนิทกันแล้วอ่ะ เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าในมุมมองของเด็กในวัยนั้นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกเพื่อนก็แค่เพื่อน
อ่าฮะ อืม
จะยังไงก็คือเพื่อนจะสนิทแค่ไหนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องส่วนเรื่องของเนื้อหาเส้นเรื่องมันอาจจะเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทอยู่แล้วแต่ใน part ของดนตรีที่ใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า ใน part ของดนตรีก็จะมีความเป็นแบบร็อกขึ้นมานิดนึงเป็น pop rock อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าในส่วนของตัวเพลงก็จะความยากมันอยู่ที่การอ่า
อืม อืม
เอาเพื่อนๆของผมอะครับ
อืม
เข้ามาอยู่ใน
เออ
ในเพลงใช่เพื่อนๆแต่ว่าเพราะว่าเราเราเพื่อนเยอะไงครับเราเพื่อน
เพื่อนทั้งหมด อ่า
อ่า
รุ่นรุ่นเดียวกันผมว่าเออจะให้เพื่อนอยู่ตรงไหนดีนะอะไรเงี้ยใช่ก็ก็วางวางไว้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ใช่
เลือกเลือก
งั้นก็ในครั้งนี้เนาะรวมไอดอลจากหลายวงเลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยมีใครกันบ้างเอ่ย
อืม
ใช่ครับไอดอลคนแรกก็เป็นฮาย
คนแรกก็เป็นไฮ
Paper Planes
อ่า
ไม่ใช่วงร็อกเราวงร็อก
อ่า อ่า
ใช่ก็อ่ามีน้องอาอายที่ติดงานนะ
อ่าให้
อืม
ครับ คนแรกแล้วก็มี
แทน ATLAS ครับผม
แอด ATLAS
อ่า
พิมมาPIXXIE ค่ะ
ครับ
กีต้าร์ NEW COUNTRY ครับ
อาโป เจ็ดแปดเก้า TRAINEE ครับ
อ่า
ใช่
คือถ้าพอรวมเหมือนจักรวาล ไอดอลทั้งหมดมารวมด้วยกัน
ใช่จริง ๆ ก็เดบิวต์เป็นอีกวงหนึ่งได้เลย
เออ
เนาะเพื่อนนะ
เออ เอาถามพี่ไฮนิดนึงละกันค่ะปกติก็คือเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
โตขึ้นมาอีก step ยัง
เป็น
เป็น
ไงบ้างเอ่ย
ฟันแท้
เป็นเหยียบมาเป็นฟันคุดแล้วครับ
ฟันแท้หน่อย
ดีไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีเป็นฟันแท้ใช่ โอ้เป็นหัวหน้าหมดตลอดเลย <laughs> ใช่ใช่
ยังไงคะแบบว่ามีการแบบว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่คือโอ้โหแต่ละวงเขาดังๆกันทุกคนเลยเลือกคัดสรรยังไงเอ่ยที่จะมารวมกัน
จริงๆก็ พี่ๆจากทีมภาพยนตร์ก็เขาก็จริงๆเขาเลือกไว้แล้ว เพราะว่าแต่ละคนนะมี character ที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า ความความความยากมันก็ไม่ได้เป็นความยากขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าต่อให้เราจับวางคนไหนไปวางตรงไหนอ่ะเขาก็จะมีอ่า
อืม
identity ของเขาอะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบว่าฟังเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเป็นคนนี้
อ่า อืม
แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย อ่าหลาย ๆ คนหรือว่าเป็นผู้หญิงสองคนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นพิมมานะ
อืม อ่า
คนนี้เป็นอ๊ะอายนะอะไรเงี้ยครับใช่แต่ละคนก็ผมว่าเขาน่าจะเลือกจากความดังแหละ
ทำได้
แต่ละคนดังกันอยู่แล้ว
เออ
ใช่
แสดงว่าแต่ละคนมีมีบุคลิกที่เข้ากับท่อนเรื่องท่อนร้องท่อนนั้นไปอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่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 ด้วยครับ ผมก็เลือกท่อนที่มีคำหยาบคายนิดนึงให้ให้เพื่อนผมไป เพราะว่าผมพูดหยาบคายไม่ค่อยเข้า
อ่า
อ๋อ
งั้นอ่ะมาเริ่มทีละทีละคนเลยครับ มาเริ่มทีละคนเลย
เหมือนเหมือนผ่านไปเลย
มาจากอัดก่อนเลยครับ
อ่า
เอาจากน้องแคทก่อนเลย
เอาจากแท
อ่า
ค่ะ
ก่อนเลยครับ
ท่อนท่อนเพลงเป็นประมาณไหน
อ่า
ท่อนเพลงจริง
ท่อน ท่อนแรกเลย
อ่าท่านแรกเลย
ใช่ท่อนเปิดเลยก็กดดันนะครับที่ได้มาท่อนแรกไม่คิดว่าจะได้เปิด แต่ก็เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นรอบแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ฮายพี่ฮายเพลงแล้วก็
เออ อืมเอ้ย อย่าไกลกันขนาดนั้นเลย
อ่า
อ่า
เรียกไฮ
เพื่อนเพื่อนฮายได้ไหม
เรียกหา
เพื่อนไฮ
โอ้ยขอโทษครับ แล้วก็ใช่เขาก็มีเพื่อนฮายเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วครับผมใช่แล้วก็พอได้ร่วมงานก็ดีใจมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ งานครั้งนี้ก็สนุกมากๆเลยครับผม
ครับผม
อืมอ่ามาละค่ะ
ขึ้นมา
ของพิมาเป็นท่อนแรปค่ะ แล้วก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆวันอัดก็โชคดีด้วยค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ฮายมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกทั้งห้าคนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ happy มากเลยค่ะ
ครับ
อ่ะเพื่อนสนิทตัวจริงเพื่อนสนิทที่ไฮ
ครับก็ จริงๆท่อนท่อนของต้านะครับ ก็เปิดด้วยคำว่าช่างแม่ง
อ่า
ใช่ครับก็เฟี้ยวดีครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะครับเหมือนกับว่าโอ้พูดแล้วดูแก่
เด็ก
แล้วเขาไม่คิดอะไรมากอะเขาเหมือนเขาไม่มานั่งบอกว่าเพื่อนมันคืออะไรหรอกเขาก็แค่รู้ว่าคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อน
อ่า
ถึงเวลามันก็แค่แบบว่าอยากได้อะไรมันก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโอ้ยเลิกพูดเยอะอะไรเงี้ยไงพวกพวกเราก็เพื่อนกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าน้องน่าจะน่าจะทำได้ดีตรงนี้ใช่ครับ
แต่ปกติกีตาร์ก็แบบมาสายลูกทุ่งอะไรอย่างนี้เนาะครั้ง
ใช่
ใช่ใช่
นี้มาแบบกับเพื่อนๆเลย
ก็จริงๆไม่ไม่ไม่ถนัดครับ แต่ว่าเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่มาก
จริงๆตอนตอนตอนน้องกีตาร์ร้องผมก็บอกให้เขาร้องแบบเป็นตัวเขาเลยนะเพราะว่ามันก็จะเป็น character ของเขาไปเลยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้เลยว่าเป็นน้องอะไรเงี้ยครับ
อาโป
อ๋อ ก็ ของโฟก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้มาแรปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพลิกบทบาทอย่างในรายการก็จะเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าโฟแบบร้องบ้างเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรปยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นวันนี้ก็มีโอกาสได้แรปแล้วก็ขอบคุณพี่ฮายครับที่
อ่า
ให้โอกาสได้โฟแบบมีบทบาทใหม่ๆ
อ่
อ่า
ครับแล้วก็ขอบคุณจี
า
ดี เอช ด้วยครับ
ครับ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี กันนะฮะ
ครับผม
เอ็ม วีเพลงนี้จะเป็นยังไงครับพี่หาย
อ่าจริงๆอ่ะอ่าอยากให้ไปติดตาม เพราะว่า เอ็ม วี จะ on วันที่อ่า
เก้า
เก้า
เก้าตุลาแต่ว่าถ้าเล่าคร่าวๆก็แน่นอนว่า
ตุลา
represent ความเป็นเพื่อนเล่าเรื่องถึงความเป็นเพื่อนในแบบของหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าแบบว่าโอเคอ่าเนื้อเพลงแต่ละคนแต่ละท่อนออกมานำเสนอยังไง
อืม อ่าฮะ
อ่า mood ของอ่าเพลงรวมๆมันจะแบบว่า เป็นความเพื่อนที่ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆ อย่างที่บอกมันคือเหมือนก็เล่าในแบบของเรา แต่ละคนก็เหมือนออกออกมาพูดคุยกันอ่าที่มาก็คือเหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนต่างวง
อืม
ที่เป็นเพื่อนไม่สนิท เราจะมาพูดคุยกันยังไง จะมาบอกอ่ามาเล่าความเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองยังไง
อืม
หนังก็จะเล่นไปในทางนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอ่า อ่าพี่ๆนักแสดง
นักแสดง
พี่ๆใช่
พี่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 
พี่ๆนักแสดงด้วยเขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะเชื่อมกับหนังในเรื่องของอ่าการที่เหมือนแบบรวมตัวกันมาสร้างหนัง ในนั้นมันก็จะมีความ relate กันอยู่ ใช่ใช่ครับ ความสนุกสนาน
อย่างนี้นะเราต่างเราต่างวงเนาะที่แบบโอ้โหแตกต่างกันไม่คิดว่าจะมารวมตัวกันได้ใน เอ็ม วี นี้
ครับ
ยังไงบ้างคะน้องฮาย
ก็ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมองถึงความแตกต่างขนาดนั้น ผมว่าดูเอ้ยโอเคแบบว่าเข้ากันอยู่อะไรเงี้ยดูตอนแรกผม list มามีน้องแทนมีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอ๋อเป็นไอดอลเอ้ยงั้นก็ไม่ยาก ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราเราเป็นไอดอลมาอยู่แล้ว เราก็เลย รู้สึกว่า มันไม่ยาก เราแบบเราเนี่ย รอยสักก็ ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้ว เรามาเต็มคอเลยแล้วน้องๆมาแบบเกลี้ยงๆเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งไงพี่
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้า
ก็ต้องแล้วแหละ
เหมือนพี่ฮายสนุกสุดเลยได้มาเจอน้องๆได้มาแบบ
ครับ
เพื่อนเพื่อน
ใช่ก็มามารับความเป็นเด็กผมอย่างที่เคยแบบพูดไปในหลาย ๆ ที่ครับผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นนะสิ่งที่มันขาดไปคือ ความกล้าและความไม่คิดอะไรแบบเด็กๆมันมันมันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ในชีวิตมาก
อ่า
ๆ การเป็นเด็กอะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรืออะไรเขาคิดว่ามันก้าวไปได้มากมายอ่ามากขนาดไหนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออวันเนี้ยเรามาซึมซับบรรยากาศความเป็นเด็กเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับได้มาทำงานกับน้องๆ แล้วที่สำคัญคือผมเป็นแฟนของ จี ดี เอช อยู่แล้วด้วย
อ่า
เขาก็เป็นแบบ หนังที่แบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่าทำหนังเข้ากับวัยมากๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออการได้กลับมาดูหนังของเขาอีกรอบหนึ่งมันคือแบบ ผมประทับใจเรื่องนี้มากนะ ผมพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกในวันนั้นนะแล้วแบบเดินออกมาแล้วทำเพลงอ่ะมัน
น้องๆอ่ะ
อ่าอ่ะ
น้องๆมาทำงานกับ
อืม
part ของกับนักแสดงร่วมกันเป็นไงบ้างครับ
เจอนักแสดงวันนี้
วันนี้เพิ่งเจอวัน
เออเจอนักแสดง
อ่าเจอวัน
วันแรกใช่ไหม
วันแรกเจอเป็นไง
แรก
วันแรก
บ้างครับเป็นไง
อ่ะ
ก็
บ้าง
อาโปก่อน
น่ารัก
อ่า
ไหมอาโปก่อนอ่ะ
อืม
เออโปก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบเรารู้ว่ามีนักแสดงคนไหนมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยแบบเจอกันสักทียกเว้นแต่ว่าพระเอกของเราคือว่าเขาก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็
อ่า
ไม่เคยเจอกันสักทีคาดกันตลอดครับวันนี้ได้มาเจอก็ตื่นเต้นครับมีแต่แบบตัวท็อป
ตัวท็อปท็อป
การทำ การทำงานของเขาเป็นไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากทุกคนทำงานสนุกมากแบบชิล
เพราะปกติเราเป็นทูต T-Pop เนอะตอนนี้เราจะเอื้อมมาเป็นทูตในสายอื่นๆต่อไหม
อ่า ก็สบายมากครับยินดียินดีรับหน้าที่นี้ครับ
อ่าอ่ะ
อ่ะคนต่อไป
อย่า
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันเจอไอดอลแต่ละคนแล้วครับก็มีความเกรงๆอยู่ครับแล้วก็พอมาเจอพี่ๆนักแสดงก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่แต่ว่าก็
เออ
joy มากครับแล้วก็สนุกมาก
แต่อย่างจริงๆเหมือนเราแบบว่าน่าจะเหมือนมาโคจรเจอพี่ๆศิลปินวงอื่นกันแบบน่าจะคนละทางเนอะอย่างเราเป็นแบบว่าตัวท็อปสายลูกทุ่งอยู่บันที่แต่มาเจอขาฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมด้วยกัน
ก็ฮาดีครับ
ค่ะ
ตลก
ไอเป็นไอดอลสายฮา
สายฮาสายฮา
อย่างอย่างมาล่ะ
ก็ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นแฟน จี ดี เอช เหมือนกันค่ะ แล้วก็ พอพอรู้ว่าแบบเอ้ยเขาสนใจที่แบบอยากจะให้เราไปร้องเพลงประกอบแล้วก็ดีใจมากแบบคุยกับทุกคนอวดแม่คนแรกเลยค่ะว่าแบบหนูจะได้ร้องเพลงให้ จี ดี เอช เลยนะอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ดูแบบค่ายนี้มาตั้งแต่แบบเราอยู่ที่โรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็วันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นนักร้องด้วยนะ แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ติดตามผลงานเข้ามาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ได้เจอตัวจริงก็ เห็นการทำงานของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวของผมก็คือ ตอนแรกที่ได้รับข่าวคือดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนพูดแหละผมว่าทุกคนก็ love จี ดี เอช อยู่แล้วครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ จี ดี เอช มากๆเพราะว่าเราเป็นศิลปินเนาะ T-Pop อะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดง
ใช่เรา
ซึ่ง
เป็น T-Pop
ใช่ซึ่งแบบ ซึ่งเอ่อโปรเจกต์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ก็อย่างที่พูดก็คือนักแสดงพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากๆ nice มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนเลยครับผมครับเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับ
เรามีแววที่จะแบบว่าโดนจีบเป็นพระเอกพระเอกหนังบ้างไหมหรือยังไง
ถ้าเกิด จี ดี เอช ขาดนักแสดงแพท ATLAS พร้อมตลอด
โอเคอ่ะงั้นไหนๆเพลงก็ออกแล้วเนอะเดี๋ยวมีวันที่เก้าเราติดตามกันงั้นวันนี้ขอสักหนึ่งท่อนดีกว่า
ได้เลยเลยหาคิว โอเค one two three four
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะงั้นเราฝากเลยค่ะฝากที่จะแบบว่ารอติดตาม เอ็ม วี วันที่เก้านะคะ
ครับผม
หนังด้วย
โอเคหนังฉายวันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ยี่สิบหกตุลาโอเคครับผม
ครับก็ฝากเพลงของเราด้วยนะครับเพื่อนไม่สนิทนะครับก็จะมี เอ็ม วี ปล่อยวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ครับแล้วก็หนังนะครับจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ใช่อยากให้ทุกๆคนไปดูนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่อาต้านะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่สำคัญเป็นการเชิญนะครับผมจากผู้กำกับ เอ็ม วี มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเรื่องแรกและที่สำคัญมันว้าวตรงมันเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาทำได้ดีขนาดนี้นะครับผมอยากให้ไปดูมากๆนะครับผม
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ